ตัวตลกแต่ละคนมีรอยยิ้มกว้างเหมือนถูกเย็บไว้ และทุกคนเงียบสนิทไม่มีใครพูดแม้แต่คำเดียว ผู้คนรอบข้างต่างหัวเราะปรบมือชอบใจ แต่ไม่มีใครสังเกตเลยว่ามีเลือดไหลซึมออกจากข้อมือของตัวตลกคนแรกในขบวน จีอึนขยับเข้าไปใกล้ๆ เธอจำชุดลายทางและกล้องที่คล้องคอได้ ยูจิน จีอึนเรียก ตัวตลกตัวหนึ่งหยุดเดิน หันมาช้าๆ มือข้างหนึ่งยื่นมาหาเธอ มันเป็นมือที่คุ้นเคย ในมือถือเลนส์กล้องที่แตกออกแล้วพูดว่า ยิ้มสิ จีอึน ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงสุดพิเศษจาก The Clown Parade ด้วยครับ เสียงประกาศดังขึ้น ทุกคนปรบมือ กล้องมือถือยกขึ้นจากทุกซอกทุกมุม จีอึนร้องลั่น นั่นไม่ใช่โชว์ นั่นยูจิน แต่ไม่มีใครฟัง ทุกคนหัวเราะ ยิ้ม กล้องทุกตัวบันทึกภาพยูจินในชุดตัวตลกที่เลือดยังหยดลงจากคอ และจีอึนที่กำลังถูกยื้อไปในฝูงชนแห่งรอยยิ้ม หลังการแสดงจบ คนทยอยเดินไปเล่นเครื่องเล่นต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่สวนสนุกยืนพูดกับไมค์ขอบคุณทุกท่านสำหรับรอยยิ้ม MISO LAND ยินดีที่ทำให้วันของคุณสมบูรณ์แบบ จีอึนทรุดลงข้างรถไฟเหาะดงอูจับไหล่เธอแน่น เราอยู่ในที่ที่ไม่มีใครอยากเห็นความจริงแล้วจีอึน แต่เจ้าหน้าที่สวนสนุกกลับยิ้มให้พวกเขา อย่ากังวลค่ะ การแสดงทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุม คำพูดนั้นทำให้จีอึนรู้สึกเหมือนโดนตบหน้า ควบคุมเหรอ พวกคุณเรียกการตายว่าการแสดงงั้นเหรอ เจ้าหน้าที่เพียงยิ้มอีกครั้งแล้วพูดว่า ขอบคุณค่ะ ขอให้สนุกนะคะ ฝนเริ่มตกหนักขึ้นจนคนเริ่มทยอยกลับบ้าน สวนสนุกที่เต็มไปด้วยผู้คนเมื่อชั่วโมงก่อน บัดนี้เหลือเพียงแสงไฟและเพลงวนซ้ำ พวกเขาหลบฝนเข้าไปในอาคารที่เขียนว่าโกดังเก็บชุดตัวตลก เฉพาะพนักงานเท่านั้น ภายในอาคารมืดและมีกลิ่นผ้าชื้นๆ เสื้อผ้าชุดมาสคอตแขวนเรียงกันเป็นร้อยตัว หัวตัวตลกพลาสติกเรียงบนชั้นเหมือนคนกำลังมองลงมา ฮายอนเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ เรามีสิทธิ์เข้าเหรอ ไม่รู้ แต่เราต้องหาว่ายูจินอยู่ไหน จีอึนตอบ ประตูเหล็กด้านหลังโกดังเปิดออกช้าๆ ลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมเสียงลากเท้า แสงจากหลอดไฟกระพริบทำให้เห็นชุดมาสคอตที่แขวนอยู่ขยับนิดนึง แล้วก็แน่นิ่งไป จีอึนยกไฟฉายส่องทันที ข้างในชุดตัวตลกตัวหนึ่งมีร่างคนอยู่จริง เนื้อเริ่มแข็ง สีซีดเหมือนศพที่ผ่านไปหลายวัน ฮายอนกรีดร้องถอยหลังชนตู้เสื้อผ้า ทำให้หัวตัวตลกพลาสติกตกกระแทกพื้นเสียงดังสะท้อน แล้วหัวทุกหัวก็หันมาทางเดียวกัน ไฟทุกดวงในโกดังเปิดพร้อมกัน เรายิ้มเพื่อพวกคุณ แม้พวกคุณจะไม่เคยมองเห็นเรา เสียงบันทึกดังขึ้นจากลำโพงเก่าๆ สิ้นเสียงชุดตัวตลกบนราวเริ่มขยับทีละชุด เสียงข้อต่อไม้กระทบกันดังแกรกร่างศพภายในเริ่มขยับตัวตามเสียงเพลงสวนสนุก จีอึนพยายามดึงฮายอนวิ่งออก แต่ร่างหนึ่งในชุดตัวตลกคว้าแขวนฮายอนเอาไว้ จีอึนคว้ามีดคัตเตอร์จากโต๊ะเย็บผ้าแทงเข้าไปที่แขนชุดนั้น ผ้าฉีกออกเผยให้เห็นเนื้อคนสีเทาที่เริ่มเน่าเปื่อยกลิ่นเน่าผสมกลิ่นหวานของน้ำหอมเด็ก พวกนี้ไม่ใช่คนอีกแล้ว ดงอูโพล่งขึ้นมา แล้วพวกเขาก็วิ่งออกจากโกดังท่ามกลางฝนที่ตกลงหนัก แต่เสียงเพลงของสวนสนุกยังคงเล่นต่อไปไม่เคยหยุด ไม่นานฝนก็เริ่มหยุดตก แต่ท้องฟ้ายังคงเต็มไปด้วยเมฆครึ้ม สวนสนุกเริ่มเปิดไฟนีออนทั้งสวน สีชมพู เขียว ม่วง พาสเทล คนที่ยังอยู่เริ่มหยิบมือถือขึ้นถ่ายรูปกับแสงสะท้อนสวยๆ เราต้องไปที่ทางออก ฮายอนพูดทั้งน้ำตา ฉันไม่อยู่แล้ว ที่นี่มันบ้าไปหมด ทางออกอยู่อีกฝั่งของเขาวงกตนีออน ทางเดียวที่ยังเปิดอยู่ตอนนี้ ดงอูบอก พวกเขาเข้าสู่เขาวงกต แสงนีออนส่องสว่างจนแทบมองไม่เห็นทาง ทางเดินขนาบข้างไปด้วยกระจกเงาที่สะท้อนรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวเป็นพันแบบ พวกเขาพยายามวิ่งแต่ทุกเลี้ยวพาพวกเขากลับมาที่เดิม จีอึนเธอเห็นตัวเองในกระจกซ้ำๆเป็นร้อยร่าง บางร่างยิ้ม บางร่างร้องไห้ และบางร่างไม่มีตา มันไม่ได้สะท้อนภาพเราอีกแล้ว มันสะท้อนสิ่งที่เรากลัวที่สุด ฮายอนตะโกนขึ้นมา มินกยูคว้าแขนฮายอนไว้ อย่ามองกระจก แต่สายตาของเขาเองก็เผลอเหลือบไปเห็นภาพในกระจกบานหนึ่ง ในนั้นเขายื่นกอดใครบางคน เป็นหญิงสาวในชุดตัวตลกกำลังยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน แม่ มินกยูกระซิบบางอย่างก่อนจะก้าวเข้าไปหาภาพนั้นโดยไม่รู้ตัว จีอึนเห็นมินกยูเดินตรงเข้าไปกลางทาง หายไปในแสง เธอตะโกนเรียกชื่อเขาซ้ำๆ แต่ก็ไม่มีเสียงใดตอบกลับมา ฮายอนเริ่มสติหลุด เธอหัวเราะออกมา มันสวยดีออกนะ แสงพวกนี้เหมือนเรากำลังอยู่ในสวรรค์เลย จีอึนจับแขนเธอแน่น นั่นไม่ใช่สวรรค์มันคือกับดัก ภาพตัดสลับระหว่างใบหน้าความตึงเครียดของคนข้างใน กับใบหน้าคนที่หัวเราะอยู่ภายนอกสวนสนุก ผู้คนภายนอกยังถ่ายคลิปกับไฟนีออน ส่วนเขาวงกตกลายเป็นฉากถ่ายรูปยอดฮิตที่ไม่มีใครรู้ว่าข้างในมีคนกำลังถูกล่า ดงอูและจีอึนพยายามดึงฮายอนวิ่งออกมา เธอเริ่มเห็นปลายทางประตูสีขาวที่มีป้าย Exit เรืองแสง แต่ทันใดนั้นตัวตลกโผล่มาจากทางแยกซ้าย เงาสะท้อนร่างเป็นสิบในกระจก มันยิ้มในทุกบาน ในมือมีมีดโค้งยาว ดงอูตะโกนบอกให้พวกเธอรีบวิ่งหนีไป ก่อนเขาจะวิ่งเข้าใส่ตัวตลกตัวนั้น จีอินจับมือฮายอนแน่น วิ่ง พวกเธอวิ่งผ่านแสงไฟหลากสีที่กระพริบเหมือนหัวใจคนกำลังเต้น เธอได้ยินเสียงหัวเราะตามหลังมาเรื่อยๆ เสียงของอะไรบางอย่างที่หัวเราะเพราะเห็นความกลัวของคนอื่นเป็นเรื่องสนุก พวกเธอหลุดออกจากเขาวงกตมาได้ แต่เมื่อหันกลับไปมอง เขาวงกตทั้งหลัง ดับไฟลงในเสี้ยววินาทีเหมือนไม่เคยเปิดอยู่เลย เธอยืนรอดงอูกันอยู่สักพัก แต่ก็เงียบสนิทไร้วี่แวว เหมือนไม่มีสิ่งใดอยู่ในเขาวงกตอีกแล้ว จีอึนกับฮายอนเดินฝ่าฝนที่เริ่มโปรยบางๆอย่างสิ้นหวัง ไฟในสวนสนุกยังคงเปิดอยู่ แต่เครื่องเล่นเงียบสนิท พวกเธอเห็นอาคารใหญ่หลังหนึ่งอยู่กลางสวนสนุก ป้ายไฟเขียนว่าโรงจัดแสดงตัวตลก หลอดนีออนสีทองกระพริบรัวเหมือนเย้ายวนให้พวกเธอเข้าไป ที่นี่แหละศูนย์กลางของทุกอย่าง จีอึนพูด ฮายอนส่ายหัว ฉันไม่เข้าไปอีกแล้ว ฉันเหนื่อย ถ้าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันจะตามเราไปตลอดชีวิตนะ จีอึนพูดเสียงแข็ง เมื่อมาถึงเสียงเปียโนจากข้างในดังขึ้น ช้าๆ อ่อนหวาน เธอผลักประตูเข้าไป ภายในโรงละครเงียบสงัด ตรงกลางมีเวทีใหญ่ เก้าอี้ผู้ชมเรียงรายนับร้อยตัว ทุกตัวมีตุ๊กตาตัวตลกนั่งอยู่ หันหน้าไปทางเวที มือประสานไว้บนตัก ข้างบนเวทีมีร่างบางสิ่งยืนอยู่ ตัวตลกมันเป็นตัวเดียวกับที่ฆ่ายูจิน จีอึนก้าวไปช้าๆ นายคือใคร เสียงนั้นตอบเบาๆ แต่ก้องไปทั่วห้อง ฉันคือเสียงหัวเราะของพวกเขา ไฟเวทีสว่างขึ้น แสดงให้เห็นว่าใต้เวทีมีร่างของพนักงานสวนสนุกนับสิบถูกเย็บรวมกับเครื่องเสียง ลำโพงแต่ละตัวฝังอยู่ในปากศพ เสียงหัวเราะที่เธอได้ยินมาตลอดทั้งวัน ไม่ใช่เสียงอัดแต่มาจากตรงนี้ เสียงหัวเราะจากลำโพงดังขึ้นอีกครั้ง ดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลบเสียงฝนด้านนอก ตุ๊กตาตัวตลกบนเก้าอี้ผู้ชม เริ่มหันหัวพร้อมกันมาทางพวกเธอ มันเริ่มแล้ว ตัวตลกก้าวออกมาข้างหน้า แสงไฟสีแดงสาดลงบนตัวมัน มันชูมือขึ้น เหมือนกำลังเชิญชวนผู้ชมปรบมือ ตุ๊กตาทุกตัวในที่นั่งเริ่มปรบมือตามจังหวะ จีอึนจับมือฮายอนแน่น เราต้องหนี แต่ประตูด้านหลังปิดลงพร้อมเสียงล็อกดัง ตัวตลกเอียงหัวมอง การแสดงยังไม่จบ ทำไมรีบกลับกันนักล่ะ มันกระโดดลงจากเวทีด้วยท่าทางเบาเหมือนนักเต้นบัลเล่ต์ยิ้มสิจีอึน นี่คือช่วงเวลาของเธอแล้ว ไฟทุกดวงดับ เสียงหัวเราะทั้งหมดหยุดพร้อมกัน มีเพียงสปอตไลท์ส่องไปที่เธอคนเดียว ภาพของจีอึนฉายขึ้นบนจอข้างหลัง ภาพจากกล้องของยูจินก่อนตาย เธอยิ้มให้กล้องในตอนนั้นเป็นรอยยิ้มฝืนๆที่เธอจำไม่ได้เลยว่าเคยทำ น้ำตาของจีอึนไหล ฉันไม่อยากยิ้มอีกแล้ว แต่นี่คือโลกของรอยยิ้มไง เสียงตัวตลกพูด มือของมันชี้นิ้วไปที่ผู้ชมทั้งโรงตุ๊กตาตัวตลกทุกตัวในเก้าอี้ค่อยๆลุกขึ้นปรบมือให้กับเธอ จีอึนกรีดร้อง เธอคว้ามีดคัตเตอร์จากกระเป๋าเสื้อ มีดเดียวกับที่ใช้แทงชุดตัวตลกในโกดัง เธอพุ่งเข้าใส่ตัวตลกเลือดสาดเป็นวงในแสงไฟ ร่างตัวตลกนั้นล้มแน่นิ่งไป แต่รอยยิ้มนั้นยังคงไม่หายไปไหน เช้าวันรุ่งขึ้น ข่าวในโทรทัศน์ทุกช่องรายงานข่าวเดียวกัน สวนสนุกมิโซแลนด์เกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อคืนที่ผ่านมา ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด ไม่มีผู้เสียชีวิตยืนยัน นอกจากเศษซากชุดตัวตลกและเครื่องเล่นที่ถูกเผาจนหมด ภาพข่าวตัดให้เห็นซากม้าหมุนไหม้ดำ เครื่องเล่นไหม้เกรียม ผู้สื่อข่าวพูดเสียงเรียบ อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ระบุว่าหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้มีอาการทางจิตและอยู่ระหว่างการรักษา ณโรงพยาบาลจิตเวชชานเมือง จีอึนนั่งอยู่บนเตียงสีขาวในห้อง มือของเธอยังคงพันผ้าพันแผลและมีรอยเลือดซึมตรงข้อมือ ดวงตาเธอเหม่อลอยไปยังหน้าต่างที่มองออกไปเห็นสวนสนุกอีกแห่ง ใหม่กว่า สดใสกว่า มีป้ายไฟเขียนว่า Smile Town ยิ้มใหม่ทุกวัน เสียงฝีเท้าพยาบาลดังขึ้น คุณจีอึนคะ ดื่มยาหน่อยนะคะ เธอไม่ตอบเพียงมองออกไปนอกหน้าต่าง เสียงเด็กหัวเราะจากสนามเด็กเล่นข้างล่างโรงพยาบาลดังลอดเข้ามา คล้ายเสียงเดิมในสวนสนุกวันนั้น ทุกคนยังยิ้มอยู่ เธอพึมพำเบาๆ พยาบาลเดินมาข้างเตียง ใช่สิคะ เดี๋ยวนี้ทุกคนต้องมีความสุขค่ะ เธอยิ้มอ่อน แต่จีอึนเห็นเลือดซึมอยู่ตรงมุมปากของพยาบาล สายตายังจับจ้องที่มุมปากของพยาบาล คราบแดงคล้ำไหลซึมลงมาตามรอยยิ้มบางๆนั้นช้าๆ ปากคุณเลือดออก เธอพูดเบาๆ พยาบาลชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะนิดๆ แหมคุณจีอึนไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่ลิปสติกเลอะค่ะ เธอหยิบกระดาษทิชชู่ขึ้นมาแตะแถวมุมปาก แต่บนกระดาษไม่มีสีอะไรติดออกมา จีอึนนั่งนิ่งอยู่บนเตียงคนไข้ ทีวีบนผนังกำลังเริ่มฉายโฆษณาสวนสนุกแห่งใหม่ Smile Town ยิ้มใหม่ทุกวัน เราสัญญาว่าจะเป็นสถานที่แห่งความสุขตลอดกาล บนจอมีมาสคอตตัวตลกชุดลายทาง มันหันมาทางกล้อง แล้วจีอึนก็เห็นกล้องห้อยคอแตกๆที่คุ้นเคย ยูจิน จีอึนพูดขึ้นมาคนเดียวเบาๆ พยาบาลเดินเข้ามายื่นถ้วยยาให้ เดี๋ยวนี้ทุกคนต้องมีความสุขค่ะคุณจีอึน เธอยิ้มหวาน จีอึนหันไปมองกระจกข้างเตียง ภาพสะท้อนของเธอกำลังยิ้มกว้างทั้งที่เธอกำลังจะร้องไห้ ริมฝีปากเธอสั่นแต่ไม่มีเสียงใดออกมา มีเพียงรอยยิ้มบนหน้าที่ค่อยๆถูกดึงให้กว้างขึ้น เหมือนโลกทั้งใบกำลังบอกเธอเพียงประโยคเดียว ยิ้มไว้ แค่นั้นก็พอแล้ว